Hi Hi เพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่องขวัญเรือน channel นะคะ คลิปนี้มาหัดแต่งหน้ากันค่ะ คลิปแรกมาก็จัดเป็นคิ้วให้ดูก่อนเลยนะคะ เทคนิคการเขียนคิ้วให้คมให้ปังนั้นนะ เพื่อนๆจะต้องมีดินสอเขียนคิ้วนะคะ มีแปรงสำหรับเกลี่ยคอนซีลเลอร์แล้วก็ตัวคอนซีลเลอร์ค่ะ ตามคลิปนะขวัญต้องการให้คิ้วมีความคมชัดค่ะ เวลาเขียนคิ้วเสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆใช้คอนซีลเลอร์แตะเป็นจุดๆ แล้วก็ใช้นะคะตัวแปรงในการเกลี่ยให้คิ้วของเรามีความคมมากยิ่งขึ้นค่ะ อยากจะได้กี่จุดก็เติมเอาเลยนะคะ นั่นแหละก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่ขวัญนำมาใช้หากเพื่อนๆมีเทคนิคดีๆ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ให้เราได้อ่านหรือว่าแบ่งปันกับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมในภายหลังด้วยนะคะ จะว่าไปการแต่งหน้ามันก็ไม่ได้ง่ายและก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่อะไรที่ขึ้นชื่อว่าทักษะเราจะต้องให้ความสำคัญในการฝึกฝนลงมือทำแล้วก็สม่ำเสมอเนาะ เพื่อนๆต้องลองทำค่ะถึงจะรู้ว่าความยากกับความง่ายเนี่ยเราสามารถพัฒนามันได้นะคะ โอเค เขียนซ้ายเขียนขวาได้โอเคแล้วนะคะ ไปปัดขนตา ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านี่เลย finish look นะคะ แต่งองค์ทรงเครื่องสักเล็กน้อยแล้วก็มาดูค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ได้อีกลุคนึงนะคะ วันนี้กรีดตาไปด้วย เดี๋ยวคลิปวิดีโอถัดไปนี้ขวัญก็จะมาแชร์เทคนิคที่ขวัญใช้ในการฝึกกรีดอายไลเนอร์ค่ะเพื่อนๆ เฮ้ยแต่งไปแต่งมานะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยน่ามองขึ้นตั้งเยอะเลยเนาะออกไปข้างนอกก็จะได้แบบผู้พบเห็นไม่ได้ตกกระจายอะไรแบบนี้เนาะเพื่อนๆลองฝึกกันเลยนะคะ ทักษะสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นความมี สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยเก่งขึ้นพัฒนาขึ้นเติบโตขึ้นในสิ่งที่เราฝึกได้แน่นอนนะคะ ใครที่ชื่นชอบก็ลองเอาไปฝึกกันนะคะ นี่ตอนนี้ขวัญก็กำลังจะมาฝึกกรีดอายไลเนอร์ให้เพื่อนๆดูนะ วันนี้ กรีดตาไม่ทันจริงๆค่ะ ก็มาถึงที่ทำงานก็เลย อัดคลิปสักหน่อยนะคะ แรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยเราก็จะใช้ตัวอายไลเนอร์นะคะ ตรงบริเวณหางตาเลยตวัดขึ้นไปเลยนะคะ เฉียงขึ้นไปเลยกี่องศาก็ไม่ว่ากันนะคะ เอาที่เพื่อนๆสบายใจนะคะ จากนั้นเราก็เริ่มจากหัวตานะคะ ให้ชิดโคนขอบตา แล้วก็ลากไปบรรจบกัน แค่นี้เองนะคะ เราก็จะสามารถกรีดอายไลเนอร์ให้ตาเราดูมีมิติขึ้นมาได้อีกหนึ่งระดับค่ะ ไปดู finish look กัน ทาดานะคะก็จะประมาณนี้แหละนะคะ ก็เป็นการฝึกทำกันง่ายๆนะคะ